ฮะ
พูดตรงๆนะพี่ต๊อบ pain point สำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงอ่ะก็เยอะ
ฮะ เยอะ
เยอะขึ้นมาเรื่อยๆ เขาก็พยายามจะหลีกเลี่ยงยา medical สารเคมี
อืม
เอาไงอ่ะเราต้องออกของมาเรื่อยๆนะเนี่ย
ก็
เพราะว่าจริงๆ
คือฮะ
ตัว CBD เองเนี่ยพอ isolate มาแล้วมันมีประโยชน์เยอะมาก
อืม ใช่ครับ ก็คือทิศทางของ Dr. Pet CBD บริษัทของพวกเราที่ร่วมกันมาก็ ปีกว่าๆนะเป็นงานต่อยอดมาจากตัว
ครับ
Dr. CBD ซึ่งทำเรื่องวิจัยค้นคว้ามา
ครับ
ตอนนี้เราก็เริ่มเห็น pain point ที่เราเคยคุยกันไว้นะครับ ช่วงที่ผ่านมาก็เราก็พัฒนาสินค้าให้ตรงกับตาม
ใช่
pain point
อ่า
อย่างที่พี่วิลลี่พูดเลย จริงๆ อย่างยกตัวอย่าง Exotics เนี่ยพวกอีกัวน่าเนี่ย
อ่า ครับ
เราตอนนั้นยังไม่ได้ทำเราโฟกัสเรื่องน้องหมาแมวช่วงแรกนะทางสมาคมเขาก็มานั่งคุยกับเราเนี่ยพี่อีกัวน่าเป็นสัตว์แพงมาก
เออใช่
breed ยาก
โอ้ไม่ได้
มีโอกาสเสียชีวิตสูงอย่างที่พี่เคยพูดเสมอคือมันพูดไม่ได้
มันพูดไม่ได้
หมาแมวนี่อาจจะมีเสียงอาจจะมีเสียงออกบ้าน
อาจจะ ส่งอาการหน่อยได้
ทีนี้อีกัวน่านี่นั่งนิ่งเลย Dr. Pet CBD เนี่ย จะมีเรื่อง science อยู่ก่อนเสมอ
ครับ
นะครับ
ต้องเอาวิทยาศาสตร์มานำอ่ะ
อันนี้
แล้วก็มันพิสูจน์ได้
ก็เหมือนทำให้คนนะครับ
เออ
ก็ต้องบอกว่าเขาเป็นสัตว์มีชีวิต
ครับ
นะครับ เป็นสมาชิกในครอบครัว ซึ่งตอนนี้ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเริ่ม
ใช่
commercialize แล้วก็จะเริ่มเข้าไปสู่ช่องทางการขาย
ครับ
นะครับทีนี้ หลังจากที่เราเริ่มเปิดตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ก็มีความสนใจเยอะมาก จะเห็นว่าพวกที่เป็นdeveloper นะสมัยก่อนเนี่ยพี่คอนโดเนี่ยมันหมาแมวเข้าไม่ได้
ห้ามสมัยก่อน
ห้าม ไม่มี
แล้วยุคนี้เป็นไง เปลี่ยนเป็นไง
มีป้ายแปะข้างหน้าเขียน Pet Friendly Condo
Pet friendly
นะครับ
ทุกที่เพราะว่ามันเป็นตลาดที่ใหญ่มากแล้วคนเนี่ย ยุคสมัยมันเปลี่ยนนะพี่ต๊อบ
ใช่
เป็นคนที่อยากจะเลี้ยงแต่อยากอยู่คอนโด
ถูก
แล้วเขาก็ไม่ได้เลี้ยงอะไรใหญ่โตเขาไม่ได้เลี้ยงฮิปโปหรืออะไรเขาก็หมาแมวแค่นั้นเอง
คือเขาก็อาจ คงไม่ไหว ใช่
แล้วก็ฝึกมาอย่างดีแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็น pet friendly
ซึ่งเราก็มองว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่ามันเป็นการที่เราต้องตอบโจทย์นะครับ
อ่า
ให้สำหรับกลุ่มลูกค้าซึ่ง
ครับ
pain point ก็จะไม่เหมือนกัน สิ่งที่เราเริ่มทำมากขึ้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะเริ่มเห็นในตัวของ Dr. Pet CBD แล้วก็แบรนด์ Happy ของเราเนี่ย
ครับ
นะครับก็จะไปอยู่ตาม คอนโดนะตามหมู่บ้านจะมีแฟรนไชส์
อุ้ยอันนี้ดีมากเลยนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วคนเราเนี่ย ยุคนี้ไป community mall ใกล้ ๆ บ้านหรือว่าถ้าเกิดว่าในหมู่บ้าน
ใช่
มันมีครบหมดทุกอย่าง
เออ
มีร้านทำผมมี
มีสปาหมาแมวมีสปอนบีนั่น
สะดวกซื้อมีสปาหมาแมวแล้วก็มี ซื้อของของเราได้ในหมู่บ้านได้นี่ดีมากเลยนะ
ใช่ ครับซึ่งก็จะเป็นกลยุทธ์นะครับของทาง Dr. Pet CBD เนี่ยที่จะลงทั้งตลาดออนไลน์และออฟไลน์นะครับ
ครับ อ่า
ออนไลน์ตอนนี้นะวันนี้เราก็ขายผ่าน Line Channel นะครับแล้วก็ขายผ่านตัวที่เป็นตัวเว็บไซต์นะครับ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวก็จะเริ่มลง e-commerce จะเริ่ม roll out นะครับตอนนี้แบรนด์ออกมาเสร็จผลิตภัณฑ์เรียบร้อยเริ่มขออย.ทำทุกอย่างให้ถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเรื่องของสุขภาพ
อ่า ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันนะครับ
อ่า ครับ
ตอนนี้ทุกคนก็จะหลีกเลี่ยงพวกยาเคมีแล้วกันนะ
ใช่เพราะว่ามันเหมือนแบบว่ามัน
ครับ
reaction เร็วก็จริงของเราก็ reaction เร็วมัน
แต่มันเห็นปลายทางไงถ้าไม่ใช้เคมีมันเห็นปลายทางว่าเดี๋ยวตับคุณยุ่งแน่เดี๋ยวไตคุณยุ่งแน่
ไปแน่ไปแน่
นะครับ ทีนี้เราก็เริ่มเห็นเทรนด์อันนี้เราก็ใช้สารสกัดจากธรรมชาติมานะครับซึ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีเรื่องของการใช้หลักนะครับในเรื่องของการทำเภสัชเวชก็คือ
ครับ อ่ะ
formulate แบบวิทยาศาสตร์ จะมีเรื่องของ depression คือเรื่องความซึมเศร้านะครับเขาเป็น
ดีแน่
ทุกๆโรคได้เหมือนเรารวมถึงพวกลมชัก เรื่องของพวก autoimmune เรื่องเกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน
ครับ
นะครับของพวกนี้นะครับเป็นเรื่องของโฟกัสในการที่เราวิ่งลงมาช่วยแล้วก็ลงมาทำ
เออ
เจ้าของสัตว์เลี้ยงทุกๆประเภทนะครับผมว่าโลกกำลังเดินไปสู่ การทำงานบนวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าขอฝากไว้ด้วยนะครับเราเป็นบริษัทที่ตั้งใจกันทำจริงๆนะครับในส่วนของเรื่องของเพชรนะครับในเรื่องของวิจัยพัฒนาค้นคว้ามีผลิตภัณฑ์เริ่มออกมาแล้วนะครับเราซีเรียสมากนะครับในเรื่องของการควบคุมคุณภาพนะครับการที่ทำให้ปลอดสารรวมถึงเรื่องความสะอาดความเป็นออร์แกนิกที่สำคัญที่สุดตรงตาม
ครับ ใช่
pain point ครับ
บอกเลยนะ Dr. Pet CBD เนี่ยเขามีแนวทางที่ชัดเจนมาเพื่อช่วยและเอาของที่ดีที่สุดเท่าที่เราหาได้เอามาให้
ครับ
ตรวจสอบพิสูจน์แล้วว่าใช้ได้จริงและปลอดภัยในอนาคตถ้าเกิดคุณคิดอะไรออกคุณก็ช่วยเราด้วยแล้วกัน
ครับ
inbox มาเลยครับว่า
ครับ
pain point ของคุณคืออะไรเดี๋ยวไปหาคำตอบมาให้
ครับ ครับ
นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ